DIY ขนมเบื้องทำเองสุดยอดมากเลยนะคะ
ค่ะ
แวะมาเลยนะคะ ขนมไทยใต้บันได ตลาดวโรรสนะคะ คนขายก็สวยสวย เอาไปลง YouTube หลายรอบแล้วนะคะ ช่องป้าแบมนะคะ <laughs> มาทีไรก็ถ่ายทุกทีนะคะ
ค่ะพี่
ขนมอร่อยค่ะ ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ แวะมานะคะ อร่อยที่สุดในเชียงใหม่นะคะ DIY ขนมเบื้อง จัดไปสักชุดหนึ่งนะคะ เยอะมากค่ะขนมเบื้อง DIY ขนมเบื้องนะคะ อันนี้ทำขนมเบื้องทำแผ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาครีมใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วย ฝอยทองนะคะ ฝอยทองนะคะ เราจะเอาฝอยทองใส่นะคะ แล้วก็ประกบนะคะ เป็น DIY ของ ขนมเบื้องนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นกินได้เป็นเดือนนะคะ อันนี้ก็เป็น DIY ของขนมเบื้องปัจจุบันนะคะ ร้านขนมไทยอร่อยที่สุดในโลกของตลาดวโรรสค่ะ ปรบมือค่ะ ปรบมือ ปรบมือให้ ขนม DIY นะคะ